ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์ เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธี จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณบัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรจันทิมาสวนสินพงศ์กัลยาณมิตรธนัญชัยชัยสาแก้วกัลยาณมิตรธีรวัฒน์ฐานะโชติพันธ์กัลยาณมิตรคำนวณฐานะโชติพันธ์ กัลยาณมิตรมนัสจิตวัฒนากร กัลยาณมิตรประภัยจิตวัฒนากร กัลยาณมิตรสุนีเศรษฐนันท์กัลยาณมิตรกัสมาบัวคงกัลยาณมิตรพรหมพัฒน์ซื่อสัตยาสินกัลยาณมิตรนายแพทย์พรเทพลีลาสงวน กัลยาณมิตรวลันลักษณ์สวาทยานนท์กัลยาณมิตรแพทย์หญิงสิริวัลฐานะโชติพันธ์ กัลยาณมิตรพุทธวดีกุลสันติพงศ์กัลยาณมิตรพิศิราลีลาสงวนกัลยาณมิตรจันทพิมพ์สวนสินพงศ์กัลยาณมิตรนราพรฐานะโชติพันธ์กัลยาณมิตรจันทร์สวนสินพงศ์กัลยาณมิตรเปรมพิชานันท์ฐานะโชติพันธ์กัลยาณมิตรธีรพัฒน์ภูลพิพัฒน์ กัลยาณมิตรประพลฐานะโชติพันธ์ กัลยาณมิตรดรัณพรจิตวัฒนากร กัลยาณมิตรอรพันธ์ฐานะโชติพันธ์กัลยาณมิตรกมลณัฐจิตวัฒนากร กัลยาณมิตรวริธรสิริประภาสมงคล กัลยาณมิตรวงศพัฒน์แก้วโชติกัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.กาญจนาเศรษฐนันท์กัลยาณมิตรดร.วรพจน์กันตพิพัฒน์ กัลยาณมิตรหลูฉีเวย กัลยาณมิตรพรเทพเกียรติก้องชัยกัลยาณมิตรสิริพรพฤกษสุภชาติกัลยาณมิตรณัชดามนเกียรติก้องชัยกัลยาณมิตรสรากุลประสานกัลยาณมิตรดร.นายแพทย์วาทิตวัฒนศัพท์กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์อธิชนากรกัลยาณมิตรสุนทรีวันเฉินสุจริตการกุล กัลยาณมิตรวิทยวัฒน์เหลืองตั้งวโรดมกัลยาณมิตรพิทูลอารามวิริยพงศ์กัลยาณมิตรสุจินอาภาคุณากร กัลยาณมิตรทันตแพทย์หญิงวิริยาจูวัฒนสำราญ กัลยาณมิตรรัตนวรรณจุลเนตรกัลยาณมิตรระวิภาเคียงสิริกัลยาณมิตรพันธิรารัตนดิลกณภูเก็ตกัลยาณมิตรสุนีเคียงสิริกัลยาณมิตรดร.สรินรัตน์สุขบุตรกัลยาณมิตรศศิภาเคียงสิริกัลยาณมิตรปุญญรัตน์ธรรมอุทัยพร กัลยาณมิตรนราพัฒน์เคียงสิริกัลยาณมิตรออนสิริอุ่นจิตติกุลกัลยาณมิตรศศิธรสังกลิ่นหอมกัลยาณมิตรวรัญญาวรธนโชติกุลกัลยาณมิตรชูเกียรติสังกลิ่นหอมกัลยาณมิตรทิดินันทาพงชีวกุลกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล กัลยาณมิตรพิมวลันแก้วเนตรกัลยาณมิตรฟ้าวลัยการตารำกัลยาณมิตรชวิภาดาพัฒน์รุ่งสรุตกาญจนากัลยาณมิตรรวยรื่นพินทุสมิตรกัลยาณมิตรสุพรวงศิริกุลกัลยาณมิตรรัชดาพรพินทุสมิตรกัลยาณมิตรองอาจอัสดาสุขกัลยาณมิตรฤดีดวงคำ กัลยาณมิตรนายแพทย์วุฒิพันธ์เหล่าบริพัตร กัลยาณมิตรปรินาภาสอนศรี กัลยาณมิตรอาภัสราจรัสวิวัฒน์พรธนากัลยาณมิตรพัชรินเงินกร กัลยาณมิตรสมคิดละพัฒรดากุลกัลยาณมิตรสุธาทิพย์เวียงคำกัลยาณมิตรชุติมาเหล่าณัฐวุฒิกุลกัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์กัลยาณมิตรขนงพลกฤษณะเทวินกัลยาณมิตรฮาลิมฮาโตโนวิจาจา กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์อรวรรณเคหะสุขเจริญ กัลยาณมิตรหัชพลแสนทองประเสริฐ กัลยาณมิตรบุญยวีศรีประเสริฐยิ่งกัลยาณมิตรอนงพรจันทริพงศ์กัลยาณมิตรธีราการจารุสิงห์ กัลยาณมิตรกฤษณินปริญญานุสรณ์กัลยาณมิตรอรทิพย์ศาสตร์สาระกัลยาณมิตรสุวณีทิพทิภากรกัลยาณมิตรทวัชชัยบุตรดีวงศ์กัลยาณมิตรนนประวิทย์เอี่ยมธีรกุลกัลยาณมิตรนิธิวดี ตันติพจน์ กัลยาณมิตรสว่างจิตแม็กไกว กัลยาณมิตรวรรณาเอกวิไกร กัลยาณมิตรสุวรรณาตรีสุผล กัลยาณมิตรจเรทัพสุวรรณกัลยาณมิตรนิภาวันสุวิมลธีรบุตรกัลยาณมิตรเด่นพงษ์ชาวงศ์กัลยาณมิตรปริชัดลาพิทักษ์พงศ์กัลยาณมิตรสุนิดาชาวงศ์กัลยาณมิตรนิตยาเตชะพิสิทธิ์กัลยาณมิตรธีรศักดิ์ศรีสำราญกัลยาณมิตรดร.เจษฎาเหลืองแจ่มกัลยาณมิตรพรทิพย์ศรีสำราญกัลยาณมิตรรัตติยาจงพิพัฒน์ยิ่งกัลยาณมิตรธันวลัยช้างแก้วมณี กัลยาณมิตรสมใจจันวงศ์กัลยาณมิตรธันวรัตน์ช้างแก้วมณีกัลยาณมิตรมาลีตั้งวราวุธกัลยาณมิตรฉัตรพรอัศวะชัยโสพลกัลยาณมิตรอัญชลีสมพลพงศ์กัลยาณมิตรวิโรธธรรมวิจิตเดชกัลยาณมิตรปราณีศรีรัตนสมบุญกัลยาณมิตรนิชาภาการจนะเสถียรกัลยาณมิตรปราโมทลัคนาพิชนชัด กัลยาณมิตรนิพนธ์โชคชัยเกษมสุขกัลยาณมิตรสมบูรณ์ตั้งจิตวิริยสกุลกัลยาณมิตรกฤตยาตรีสหเกียรติกัลยาณมิตรอาทิตยากองผาสุขกัลยาณมิตรอภิชาติภูมิชัยกัลยาณมิตรสมจิตกองผาสุข กัลยาณมิตรณัชชารีทรงพลนิธิวัฒน์กัลยาณมิตรดุษณีช่วงแก้วกัลยาณมิตรพรทิพย์ธัญธารากัลยาณมิตรชลิตาพึ่งจะงามกัลยาณมิตรนันนภัทรพิทักษ์โกศลกัลยาณมิตรจิรายุพึ่งจะงามกัลยาณมิตรสุพิชยาพรหมจำปากัลยาณมิตรพวงทิพย์นาคเป้ากัลยาณมิตรพิชมัยรุจนเวศกัลยาณมิตรธานีทองสว่างกัลยาณมิตรกันล้อมสมบูรณ์กัลยาณมิตรบำเพ็ญนามวงศ์กัลยาณมิตรกันทิตาโกมลพันธ์กัลยาณมิตรกุลประภาทองเขียวกัลยาณมิตรวันเพ็ญกรมขุนทศ กัลยาณมิตรทวีวัฒน์ครูสกุลกัลยาณมิตรชนิดากิมพาขอเรียนเชิญครับ
ขณะนี้ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธีจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดกัลยาณมิตรผู้มีใจโชนนิรันดร์ทุกท่าน ในค่ำคืนอันมืดมิด และน่าสะพรึงกลัว เมื่อมีบุรุษจุดประทีป ให้เรืองรองสว่างไสว แสงอันเจิดจ้านั้น ย่อมขับไล่ความมืด และความพรั่นพรึงให้หมดสิ้นไปได้ฉันใด การอุบัติขึ้น แห่งเอกองค์พระจอมไตร ก็เสมือนหนึ่ง ประทีปธรรม ได้ลุกโชตนาการ ขับไล่ความมืดมนอนธการ ให้สูญสลายไปจากดวงใจ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายฉันนั้น พระพุทธองค์ ทรงเป็นพระบรมครู ผู้แนะหนทางพ้นทุกข์ ให้ได้พบบรมสุข คือพระนิพพาน ทรงเป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศ ไม่มีบุคคลใดยิ่งไปกว่า ชนใดน้อมถวายสักการะบูชา ย่อมได้รับผลบุญ ที่ไม่อาจกล่าวประมาณได้ ดังเช่นการบูชาด้วยดวงประทีป ของพระดาบส ผู้มีบุญท่านหนึ่ง เมื่อแสนกัปที่ผ่านมา ในครั้งนั้น ตรงกับกาลสมัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระนามว่า พระปทุมุตตรศาสดา พระดาบสท่านนี้ ได้เห็นพระพุทธองค์ กำลังนั่งสมาธิ เข้านิโรธสมาบัติอยู่ณกลางไพรสน จึงได้จุดไฟให้ลุกโพลงสว่างไสว เป็นประทีปดวงใหญ่ เพื่อน้อมบูชาแด่พระศาสดา ทั้งยังเฝ้าอารักขา มิยอมให้สัตว์ร้ายใดๆ มากล้ำกลาย และมิยอมให้ประทีปดับมอดลงเลย เป็นเวลา7 วัน 7 คืน เมื่อพระปทุมุตตรศาสดา ออกจากนิโรธสมาบัติ จึงทรงพยากรณ์พระดาบสนั้นว่า ผู้ใด มีความเลื่อมใส ตามประทีปถวายเรา ด้วยมือทั้งสองของตน เขาจักรื่นรมอยู่ในเทวโลก ตลอด 60,000 กัป จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช 1,000 ครั้ง จักได้เป็นจอมเทวดา เสวยราชสมบัติในเทวโลก 36 ครั้ง จักได้เสวยราชสมบัติ อันไพบูลย์ในปฐพี 300 ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์ ด้วยขนานับมิได้ เขาจักเป็นผู้มีทิพยจักษุ มองเห็นไกล 250 ชั่วธนูโดยรอบทุกเมื่อ เมื่อเขาจุติจากเทวโลก มาเกิดเป็นมนุษย์ ประทีปจักทรงอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ตลอดทั่วนคร จักโชติช่วง ชนทั้งหลาย จักบำรุงเขาผู้นี้ ในแสนกัปแต่กัปนี้ พระศาสดามีพระนามว่าโคดม จักเสด็จอุบัติในโลก ผู้นี้จักเป็นทายาทในธรรม ของพระศาสดาพระองค์นั้น จักเป็นโอรสอันธรรมนิรมิต จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง แล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะ มีนามว่าอาชิตะ นี้คือประวัติชีวิตอันงดงาม ของพระอรหันต์ผู้มีนามว่า อาชิตะเถระ ผู้ได้ถวายดวงประทีปแด่พระศาสดา เมื่อแสนกัปที่ผ่านมา แม้พลานิสงส์ผลบุญ อันเกิดจากการจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้ ก็เฉกเช่นเดียวกัน ย่อมบันดาลผล นับอสงไขยอัปปมาณัง ให้บังเกิดแก่เรา อย่างเป็นอัศจรรย์
ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป คะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเทปทาคิเนชยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเต Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ
ชวาลาแห่งเทียนใจอันโชติช่วง ในพรรษาพิสุทธิ์
padakkhiṇaṃ
พรรษาแห่งการบรรลุธรรมครั้งนี้
manokammaṃ paṇidhī te
ได้รับการจุดให้สว่างไสวขึ้นแล้ว
dakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณของพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์
Jayanto
ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano,
จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ
evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale
ดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคน ได้สมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมี
aparājitapallaṅke
ในปัจจุบันชาตินี้
sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ
ได้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
aggappatto pamodati.
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ลาภ
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo
ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน ตลอดกาลนาน
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
ขอแสงประทีปอันโชติช่วง จงขจัดความมืดมิดแห่งอวิชชา
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ
ให้หมดสิ้นไป จงยังความสว่างไสว ให้เกิดแก่ชีวิตนักสร้างบารมีทั้งหลาย
manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā
ให้ทุกท่าน มีอริยทรัพย์ภายใน
padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ที่สว่างไสว
padakkhiṇe.
มีพระรัตนตรัย
Jayanto bodhiyā mūle
สถิตมั่นเป็นหลักชัย
sakyānaṃ
ได้ตามติดและติดตาม
nandivaḍḍhano,
มหาปูชนียาจารย์
evaṃ tvaṃ vijayo
สร้างบารมี รุดหน้าเรื่อยไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.